ร้านที่จะพาไปวันนี้นะครับขนมไทยบางชิ้นเนี่ยหาทานได้ยากด้วย
ค่ะ เออ
แล้วก็ร้านแห่งนี้ยังใช้ขนมไทยเนี่ยนะฮะห่ออยู่ในใบตองด้วยปกติโอ้โหโทษนะใส่กล่องโฟมอันนี้ยังอยู่ในห่อใบตอง
โอ้โฮหากินยากนะเออ ค่ะ
ไปชมไปชิมพร้อมกันเลยครับไปที่ร้านยุ้ยขนมไทยโบราณครับ ตั้งอยู่บริเวณแถวสำนักงานเทศบาลเมืองอุทัยธานีประมาณสัก500 เมตรนะครับเป็นร้านขนมไทยครับที่สืบทอดตำนานมาจากรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับสารพัดขนมไทยหลากหลายชนิดครับที่มาวางขายริมถนนแบบนี้นะครับบางอย่างก็หาทานได้ยากครับเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยทำขึ้นมาสดๆนะครับแล้วก็จะห่อใบตองด้วยวิธีการดั้งเดิมนะฮะเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ เออ โบราณจริงๆเลยเนาะลดโลกร้อนด้วยอะ
โบราณเพราะว่าเราจะเห็นเนี่ย ใส่โฟม
เออ
อะไรก็ว่ากันไปนะครับที่ร้านแห่งนี้ครับมีขนมใส่ไส้มีขนมกล้วยขนมเผือกฟักทองเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
โดยขนมใส่ไส้ครับเปลี่ยนจากเดิมที่ใช้แป้งโม่ฮะมาใช้แป้งข้าวเจ้าสำเร็จผสมกับกะทิแล้วก็เกลือป่นครับกวนกับไฟอ่อนๆจนข้นเทใส่ใบตอง ใส่ไส้มะพร้าวขูดกวนกับน้ำตาลฮะได้รสหวานกำลังพอดีครับจากนั้นฮะเอาไปนึ่งในซึ้งฮะตั้งไฟจนน้ำเดือดประมาณ15 นาทีคราวนี้จะได้กลิ่นหอมๆของขนมนะฮะโอ้โหลอยมาเตะจมูกครับแล้วก็พร้อมขายได้ทันทีฮะส่วนขนมกล้วยขนมเผือกและก็ขนมฟักทองครับยังใช้ส่วนผสมสูตรดั้งเดิมอยู่ครับราคาขายนะครับ
ค่ะ
3 ห่อ 10 บาทถูกมากจริงๆนะฮะ
โอ้โฮเออ
ถูกจริงๆนะฮะ
ถูกจริงๆ
นอกจากนี้ยังมีข้าวเหนียวสังขยาครับแล้วก็ขนมหน้าปลาเกลือฮะขายในราคาห่อละ10 บาทนะครับ
อืม
เราก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านครับคือคุณสุวรรณและก็คุณกัญญาหามนตรีครับเป็นสองสามีภรรยาที่สืบทอดสูตรขนมโบราณมาจากครอบครัวนะครับบอกแบบนี้ว่าปัจจุบันนี้นะครับขนมไทยเนี่ยหาทานได้ยากเพราะมีวิธีการทำค่อนข้างยุ่งยากนะครับมีหลายขั้นตอนไม่ค่อยเป็นที่สนใจของคนสมัยนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับแต่ถ้าหากไม่สืบทอดก็กลัวว่ามันจะสูญหายไปไม่มีคนมาสืบทอดก็เลยเนี่ยตัดสินใจละเลยสืบทอดขนมไทยนะฮะที่ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับแต่ละวันตอนนี้ก็มีลูกค้าทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเนี่ยยอดขายแต่ละวันนี้นะฮะไม่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
1,000 ห่อนะฮะ
โอ้โฮ
สนใจนะฮะ
เห็นร้านเล็กๆแบบนี้นะเอ
<laughs> เป็นไงฮะนี่ข้าวมันสังขยานะข้าวเหนียวสังขยาโอ้ยอยากกินจริงๆนะฮะ
อ โอ้โฮ 10 บาท ค่ะ
สนใจไปอุดหนุนได้นะฮะร้านยุ้ยขนมไทยโบราณนะครับอยู่แถวแถวสำนักงานเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะครับขายทุกวันฮะ7 โมงเช้าถึงเที่ยง
อืมหาทานยากจริงๆนะโดยเฉพาะใส่ใบตองแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยกว่าจะทำใบตองเนี่ยมันใช้ค่อนกรรมวิธีค่อนข้างยุ่งยากค่ะ
ครับ